เบิ่งตลาด หลังจากหยุดปีใหม่มา ตลาดนัดได้นี่ บรรยากาศเงียบเหงา ซื้อซี้นก็ ซี้นหมูได้แต่ตะเตื้องมัน พอกินอยู่ถุง 10,000 มีครบหมดเลย เครื่องนุ่งของถือ บรรยากาศก็บ่อยากคึกคื้นปานใด โอ้ เหนียวเนาะ ปลาโตเป็นๆ เลยคักแท้
จาน 10 จาน 10 เอานะนาง
ฮะ 30 จาน 10
10,000 นะ
เออ พอกินอยู่
10,000 เพิ่ม 30
นี่เนาะ ใส่หมากกอกคักขนาด
ไม่ได้หาปลาด้วย แต่ปลามันเลยได้
ปลาผู้ไทย
เมื่อวานน่ะซื้อหวายมาขายหมดแล้ว
มะกอกเกลือ นี่อาหารร้านแซ่บแบบมันสดๆ พอกิน 30,000 พอกิน เห็ดแห้งไว้กิน เห็ดแห้ง ซี้นหมู โอ้ กะปูหวายเลย ผัก โอ้ มะกล้วย ปลาเป็นตาแพงเนาะ โลนึงเลยอันนี้
35 ฮะ 35 เอานะ โลหนึ่งนะ
ปิ้งปลากิน
เอากินหมดก็เอาไปจานนะ
ฮะ จานนั่นแหละนะ
เออ มาเทสนะ จานละ 10
เอานี่
เออ
เอาปลา
เอาจะพูด
ขอบคุณ ได้ปลาแล้ววันนี้ ได้ปลา ซี้นหมู ปลาไม่แปลกนะ ผักขนาดเลย มัน มันเลย เราซื้อแล้วติดราง สาโลกสาลีต้มมีหมดเลย โอ้ไผซื้อไม่แปะมันโชคดีขนาด มันค่ะ
78นี่เลยตรง เอาประมาณจะดู แต่งหนึ่ง350,000เลยนะเออเด่นใหญ่แห้งแล้วอยู่กับแบบ
ย่างออกมาทางนี้เลย ก็ผักแพรวเลยนี่เนาะ ไปปลูกผักเลย หอกบักหุ่ง บักหุ่งขายมากนะเลย
ว่ากันซื้อสุดก่อนนะย่ารวย
โอ้ มาเว้าเดี๋ยวนะ
นี่เหมาะนี่เดี๋ยวมาเนาะนี่จะมุงยาวๆนะ
มันมีหมดเลย FC โอ้โห เอาไปเบิ่งพักข้างหน้าก็เพราะว่า สาวยูเข้ามาสาวยูบอกเขาว่าสาวยูจะซื้อสวย เราต้องไปซื้อสวยก่อนออกมา ซื้อผัก <coughs> โอเคโอ้ถุง10,000พอกินละถุง10,000
เออเอาก็แทกมาโป๊กมันดิ
ในตลาด ไปจ่ายอยู่ทางนี้เนาะ
ยังเติม
เบิ่งเงินยันเงินบ่พอ โอเคผัก10,000
ขอบใจ
ใช่
โย่
<laughs> นั่นวันนี้เราก็ได้ผัก ป่า เมื่อ
โย่
KFC ฉันขอจบเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย